สวัสดีครับ อยู่กับป่าน วันนี้เราจะมารีวิวโต๊ะตัวนี้กัน มันก็คือโต๊ะงานช่างอเนกประสงค์นะครับ ยี่ห้อ Black and Decker รุ่น Workmate หนึ่งสองห้า ตัววัสดุนะครับ ขาเป็นเหล็ก แล้วก็ตรงมือจับหมุนๆนี้เป็นพลาสติก ส่วนท็อปเป็นไม้ไผ่ ฟังก์ชันหลักๆในการใช้งานนะครับ ก็เอาไว้จับ ชิ้นงาน อย่างนี้เพื่อให้งานไม่เลื่อนนะครับ ไว้สำหรับเลื่อยหรือว่าสว่านตามแล้วแต่เลย ส่วนของที่เขาแถมมาให้เนี่ยก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แหละ เป็นคล้ายๆปากกาจับนะครับ เอาไว้สำหรับจับงานที่มีขนาดใหญ่กว่าที่มันอ้าได้ หรือว่าเอาไว้ทำสำหรับ ขัดผิวด้วยกบไม้นะครับ ข้อดีนะครับ มันก็จับได้สะดวกรวดเร็ว ชิ้นงานไม่เลื่อน นะ ไม่ต้องจับชิ้นงานไว้นะครับ ประโยชน์ของปากกาจับแล้วก็ปลอดภัยด้วย เนื่องด้วยน้ำหนักที่มันเบาอะนะครับ เวลาที่เราเลื่อยไม้ชิ้นใหญ่ๆอะมันอาจจะ โต๊ะมันอาจจะสั่นคลอนนะ เราก็ต้องเหยียบเอาขาเหยียบไว้ อย่างนี้นะครับ จับชิ้นงานได้สูงสุดสำหรับ ตัวปากมันนะครับ ประมาณ ห้านิ้ว แต่ถ้าหากเราใช้คู่กับคลิปสีส้มอันนี้นะครับ ก็ จะจับได้สูงสุด สิบจุดห้า นิ้วนะครับ การออกง่ายครับ นี่ชุบ อ่า แล้วก็ล็อกตรงนี้เพื่อความแข็งแรง วิธีการพับเก็บเราก็คลายล็อกตรงนี้ แล้วก็พับเก็บเหมือนโต๊ะปิกนิกเลย เก็บแล้วก็ประหยัดพื้นที่นะครับ น้ำหนักเบา ก็จริงๆโต๊ะอเนกประสงค์เนี่ยมันก็มีหลายยี่ห้อ ตัว Black and Decker เองเนี่ยเขาก็มีหลายรุ่น ซึ่งจริงๆรุ่นนี้เป็นรุ่นเก่าอะนะครับ รุ่นใหม่เนี่ยมันจะหนักกว่านี้ แล้วก็มีขาสำหรับไว้ให้เหยียบด้วย ก็จะมั่นคงแข็งแรงกว่า ส่วนตัวรุ่นท็อปเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันสามารถพับขึ้นมาได้ด้วยนะครับ ก็เอาไว้จับชิ้นงานแบบประกบอะไรเงี้ยนะ ราคาเนี่ย ไม่แน่ใจนะ แต่คิดว่าไม่ถึง สองพัน บาทนะครับ ซึ่งใน ในเว็บในไทยก็มีขายนะ มันจะเหมาะกับ พื้นที่ขนาดเล็กนะครับ เช่นระเบียงคอนโดเหมือนที่ปานอยู่ตอนนี้ ขนาดความกว้างเนี่ยประมาณ สอง เมตรกว่าเองนะครับ แล้วก็ ความยาวเนี่ยประมาณ สี่ เมตร อ่า ก็จะเหมาะกับการใช้งานพื้นที่เล็กๆ ก็ขอบคุณที่รับชมมาจนจบนะครับ ใครชอบก็ฝากแชร์ด้วย ไปแล้ว บาย